ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับ คนรักอิสระของช่องคนรักอิสระคนที่ชอบ อาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับฟังและก็รับชม รวมทั้ง ผู้ฟังผู้ชม ท่านใหม่หน้าใหม่นะครับ สำหรับวันนี้คนรักอิสระก็จะมาพูดคุยตามสไตล์ สบายๆ เกี่ยวกับคำถาม ที่ FC ท่าน ถามมาผมอ่านดูแล้วมันก็ เป็นที่น่าสนใจผมเลยจะนำมาพูดในวันนี้ สำหรับสิ่งที่ท่านจะได้รับในวันนี้สำหรับผู้ฟังที่จะได้รับในวันนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่อยากจะพัฒนา ในการตลาด นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ จะมีประโยชน์ในด้านการวิเคราะห์ก่อนศึกษาแล้วก็ค่อยลงมือปฏิบัติ คือการเลี้ยงหมูก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ก็ย่อมมีความเสี่ยง ถ้าเราไม่ศึกษาไม่วิเคราะห์ก่อน ลงมือทำแล้วค่อยไปศึกษาทีหลังมันก็อาจจะเกิด ข้อผิดพลาดขึ้นไม่ประสบผลสำเร็จ ครับ ก็ทุกอย่างเราต้องดูให้แน่ใจก่อนไม่ว่าจะเป็นหลายๆด้านเราต้องศึกษาหลายๆด้านนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้คนรักอิสระได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปทำช่อง ต่อๆไปเพื่อที่จะได้นำเสนอ สิ่งดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูหรือแนวทางในการเลี้ยงหมู ในอนาคตต่อไปนะครับ ครับแล้วก็มาเข้าประเด็นกันเลย ท่าน FC ท่านนี้ถามมาผมคงไม่กล้าบอก นามท่านนะครับไม่กล้าเอ่ยนาม ก็ลองให้ท่านคอมเมนต์มาใหม่ ว่าเอ่ยนามได้หรือเปล่าผมถึงจะเอ่ยในคลิปต่อๆไปนะครับ คือท่านถามมา4ประเด็น ท่านอยากให้ผมนี้ทำ คลิป เกี่ยวกับ1ประเด็นที่1ก็คือเลี้ยงหมูแล้วจะขายได้ให้ใคร ประเด็นที่2การเลี้ยงหมูทุกวันนี้เจ้าใหญ่ก็คุมตลาดกันหมดแล้ว รายย่อยอย่างเราจะสู้ได้ไหมนี่คือประเด็นที่ท่านถามมาอยากให้ผมทำครับสำหรับ2ประเด็นนี้ผมก็จะเอามาทำในคลิปนี้ก่อน ส่วนประเด็นต่อๆไป ผมถึงจะทำในคลิปต่อไปนะครับ การเลี้ยงหมู เลี้ยงแล้วจะขายให้ใครนั้น นี่คือปัญหาของคนที่จะเลี้ยงหมูจริงๆ จริงๆแล้วการจะขายให้ใครนั้น ถ้าจะตอบง่ายๆก็คือต้องขายให้พ่อค้า แต่พ่อค้าคนไหนล่ะ นั่นคือประเด็น สำหรับประเด็นนี้ผมขอแนะนำว่าคนที่จะลงมือเลี้ยงใหม่ๆ ท่านจะต้องไปศึกษาว่าในพื้นที่ในแหล่งที่ท่านจะเลี้ยงนั้นมีพ่อค้าเยอะไหม หรือมีแหล่งที่จะพอจำหน่ายได้ไหม อยู่ใกล้ตลาดหรือเปล่า อยู่ใกล้โรงชำแหละหรือเปล่า ท่านควรจะไปดีลกับ ทางโรงชำแหละก่อน ดีไหม หรือว่า จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ท่านที่ขายอาหารสัตว์ครับ ส่วนมากก็จะมีโรงชำแหละ ใหญ่ๆที่เขาทำกันอยู่ เราก็ลองไปดิวดูก่อน แล้วก็ค่อยมาศึกษา แล้วค่อยมาลงมือทำนี่คือปัญหาของคนที่เลี้ยงใหม่ๆ เรื่องการตลาดนี่สำคัญ จริงๆแล้วเรื่องการตลาด ทางภาครัฐก็น่าจะช่วยเราได้ ภาครัฐก็น่าจะมาดู ในจุดนี้ ครับ ผมก็คงตอบได้เพียงแค่ว่าท่านจะต้องไปศึกษาหาตลาดก่อน หาพ่อค้าก่อน แล้วก็ ไปดีลกับ ทาง โรงชำแหละที่อยู่ใกล้บ้าน เพื่อที่เราจะรองรับ เพื่อที่จะมารองรับหมูของเราที่ขุนนะครับ สำหรับประเด็นที่2หมูทุกวันนี้เจ้าใหญ่คุมตลาด แล้วรายย่อยอย่างเราเนี่ยจะสู้ได้ไหม อันนั้นเราอย่าเพิ่งไปคิดครับ ว่าเราจะสู้ได้ไม่ได้ ถ้าของเรามีคุณภาพโรงชำแหละเขาก็ต้องการ สู้ได้แน่นอนครับ ถ้าเราจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมว่ามันน่าจะสู้ได้ หรือว่าสู้ได้ เราต้องทำเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็ดีลกับ ทาง โรงชำแหละให้ได้ ทุกอย่างนะครับ ถ้าเรารู้ เราจับมือกัน สามัคคีกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างเลี้ยง ผมว่าเป็นอาชีพได้ ในการเลี้ยงหมู แล้วก็อีกอย่างภาครัฐก็ต้องเข้ามาช่วย ทำตลาดให้ด้วย การที่จะเลี้ยงหมูเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีตลาดแล้วเราเลี้ยงเลย มันก็ จะทำให้เราได้รับผลกระทบ ถ้าบอกว่าเจ้าใหญ่คุมตลาด อันนั้นมันเป็นส่วนบนไปแล้ว เราคงจะ ไปก้าวก่ายก้าวล่วงไม่ได้ เราทำยังไงให้ของเราดีมีคุณภาพ ให้ตลาดถูกใจตามท้องตลาดถูกใจท้องตลาด เขาก็ต้องหันมามองเราเพราะว่าผมเคยเจอมาบางท่านที่เลี้ยงหมูแบบบ้านๆเรา ผมอยู่โรงชำแหละมาพอไปชำแหละมาพยาธิเต็มเลยในลำไส้อันนั้นเขาก็ซื้อเราครั้งเดียว คุณภาพก็สำคัญนะครับ เราต้องทำให้ได้คุณภาพซะก่อนแล้วค่อยมาถามว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพได้ไหมจะมีตลาดไหม นี่คือประเด็นสำหรับ2ประเด็นนี้ที่ผมตอบมาที่ผมเล่ามาเนี่ย ก็ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจท่าน ผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมพูดตามความเป็นจริง เราต้องเอาคุณภาพมาก่อน ถ้าคุณภาพดี มันต้องมีคนต้องการ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็อยากให้ท่านได้กดไลค์ให้เยอะๆเพื่อที่จะได้ไปถึงหู ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มาดูแล มาพิจารณารับฟัง ปัญหาของชาวบ้านอย่างเราๆเกษตรกรอย่างเราๆบ้างแล้วก็ จะได้หาทางช่วยเหลือ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เสียงเล็กๆอย่างพวกเราอย่าง พี่น้องหรือว่าอย่างผมเนี่ย ช่องเล็กๆอย่างเงี้ยพูดไปมันก็คงจะ ไม่มีใครไปใส่ใจหรอก นะครับดังนั้นผมก็ถึงขอวิงวอนว่าช่วยกันกดติดตามเยอะๆเพื่อให้ช่องมันเติบโตแล้วเราก็ จะเสนออะไร จะพูดอะไร อาจจะได้รับฟังจากทางการ หรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็จะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเราอีกทางหนึ่ง สำหรับการเลี้ยงหมูนะผมว่าเป็นอาชีพได้นะครับ เป็นอาชีพที่มั่นคง เป็นอาชีพที่เรา สามารถควบคุมได้ เรากำหนดได้ว่าเราจะเลี้ยงสักกี่ตัวแล้วก็ปฏิบัติให้มันดีอยากได้เงินเยอะเราก็เลี้ยงเยอะทุนเยอะเลี้ยงเยอะ แต่ถ้าจะให้ไม่เสี่ยงก็คือไปรับจ้างเลี้ยง เข้ากับบริษัท อันนั้นเขาจะมีตลาดรองรับเราอย่างเป็นอย่างดีแต่ทุนเรา ต้องสร้างโรงเรือนเองทำอะไรเองหมดทุกอย่าง ทุนมันคงเยอะไปสำหรับเราท่านๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ กำลังจะศึกษาและก็กำลังจะลงมือในการเลี้ยงหมูเพื่อเป็นอาชีพ ก็ ขออวยพรให้ท่าน จงประสบสำเร็จ ในอาชีพของการเลี้ยงหมูนะครับแล้วก็ผมตอบคำถามอาจจะไม่ตรงประเด็นหรือตรงประเด็นบ้าง ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ